โอเคนะครับผมพบกับพวกเรานะครับถ่ายโอเวอร์นะฮะก็วันนี้เราจะมารีวิวตัวงานเก่าของบันไดนะฮะเป็น MG Kamen Rider Double นะครับผมขออนุญาตกล้องไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ขออนุญาตยกกล้อง ตัวนี้ฮะเป็น MG Kamen Rider Double นะฮะงานเก่าออกมานานมากแล้วนะครับผม ตั้งแต่รู้สึกตัวนี้ลายเนี้ยมันจะมีDouble ครบทั้งสองร่างแล้วก็ร่างแฟงโจ๊กเกอร์แล้วก็จะมีโอ๊ตลูฟี่อะไรพวกเนี้ยก็เป็นงานเก่าแล้วแหละ แล้วรู้สึกมันจะรีมาใหม่ที่มันทำให้แบบ detail สมบูรณ์ขึ้นแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ราคาผมไม่สู้ เนี่ย อันเนี้ยก็จะเป็นงานเก่าตัวนี้ที่ผมไปดูกับตัวงานใหม่ก็ใช้โครงเดียวกันเลยแต่ตัวนั้นคือเขาทำสีอะไรมาให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นพวกด้านข้างของเขานะฮะ นี่เอาตรงนี้ไม่เปิดไฟอ่ะโอเค นี่นะฮะ ก็สีสันสวยสดงดงามขอบอกก่อนนะอันนี้มันเป็นงานเก่าต่อแล้วมือสองอันนี้ผมไม่ได้มามือสองตอนผมได้มาคือเขาหักแต่บังเอิญว่า ผมมีเจ้าสเกลแล้วสเกลมันใช้โครงเดียวกันแล้วมันมีเขา double มาให้ผมก็เลยจับทำสีเลยเนาะโอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไอเนี่ยมันมีอะไรให้บ้าง นี่นะครับผมก็จะเป็นตัว Cyclone Joker ของ MG Kamen Rider Double นะฮะ ก็ จะเห็นว่าฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าผมเก็บไว้นานแล้วแล้วก็ฝุ่นเกาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เจ้านี่ ทำความสะอาดนะว่าพอขัดปุ๊บมันจะเพิ่มความเงาวับให้ตัว Cyclone Joker ขนาดไหนนะ ก็เห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหมฐานเหลืองแล้วเทียบกับตัว MG Skull นะ นี่ MG Skull นี่ผมต่อเองนี่เห็นไหมฐานทอง Double นี่เหลืองแล้วเห็นไหมเห็นไหมความวิ่งบัมมันต่างกัน ความสูงอะไรของเจ้าสองตัวเนี้ย เนี่ยจะมีขนาดประมาณเท่ากันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเอาสเกลออกก่อนเดี๋ยวมาแย่งสเกลผมรีวิวไปนานแล้วนะรีวิวไปตั้งหลายปีแล้วแต่เดี๋ยววันนี้เราจะเอาสเกลกับ Double มาถ่ายคู่กันเนาะก็เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนตัว Cyclone Joker นะเขาจะให้ผ้ามาสองอันที่คออันนี้จะเป็นเหมือนตอนที่มันอยู่บนเพดานแล้วอยู่บนด่านฟ้าแล้วลมมันพัดเนาะส่วนนี้จะเป็นแบบธรรมดา นะครับมาอนุญาตเลื่อนไปก่อนเดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันนะ นี่เจ้า Cyclone Joker นะฮะ คู่มือการต่อก็ต่อง่ายฮะหลังจากที่ผมเคยลองต่อสเกลนะเห็นไหม ของสมัยก่อนประมาณเนี้ยเขาให้ฐานมาเลยฮะตอนนั้นราคาประมาณ 1,000 ถึง 1,500 ก็บอกวิธีการต่อแล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันจะมี Heat Metal ไหน จะมี Heat Metal Luna Trigger Fang Joker แล้วก็ Accel ฮะมีครบหมดนี่เลยแต่ไม่มีร่าง Extreme <laughs> เป็นลายที่บันไดเขาหยุดทำก่อนไม่รู้หยุดทำเพื่ออะไร <laughs> ฮะทำให้อย่างแล้วก็จากไปเห็นไหม สีเห็นไหมสีในนี้คือมันจะเงากว่าแต่พอมาดูสีของตัว Double นี้ นะ ก็พอได้นะก็พอได้ โอเคก็ตรงนี้มันเป็นสติกเกอร์ฮะปกติถ้า ที่จริงจะถอดออกแล้วตัดเส้นก็ได้แล้วตรงนี้น่าจะพ่นทองแต่ว่าผมไม่ได้ทำนะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ที่เขาออกก็คือมันจะเขาจะทำสีทำอะไรไหมเสร็จสับพร้อมเล่นเลยเนาะมาเดี๋ยวเราลองมาวาดด้วยจุดขยับกันเนาะจุดขยับนะ จุดขยับตรงแขนตรงเนี้ยของเขาเห็นไหม เห็นไหม พอขยับปุ๊บเนี่ยมันจะมีเหมือนร่อง ให้มันแบบว่าเหมือนเป็นกล้ามแขนเห็นไหม แบบปึ๊บเหมือนเป็นกล้ามมีกล้ามเห็นกล้ามเหมือนกล้ามเนื้อขาด้วย ขาเนี่ยพอเราดัดปุ๊บ เห็นไหมฮะตรงนี้มันจะโยก อาจจะมองยากนิดนึงเนาะ โอเคฮะก็ เรามาโพสท่าสวยๆดีกว่าตัวเนี้ย ผมทำสีนะตรงกลางเห็นไหมผมอาจจะทำ สีได้ไม่สวยเท่าไหร่นะเพราะผมทำไปนานแล้วล่ะเนี่ยตรงเนี้ย ผมทำให้เป็นสีเงินจากสีเทาๆอ่ะผมไปทำสีเงินแล้วเนี้ยที่จริงเขาสเกลมันเป็นเขามาจากกล่องสเกลแล้วผมก็เอามาทำสีแล้วตรงกลางผมใช้พาเนลายขีดเส้นเนาะโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันก่อนเนาะไปโอเคครับผมนี่ก็จะเป็นเจ้าตัวMG Kamen Rider Double นะฮะหลังจากที่เราใช้เจ้านี่ ไอ้สแตนลีนทำการ ทำความสะอาดมันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ขัดสีชวีวันเห็นไหมฮะก็จะเพิ่ม texture ความเงาให้กับตัว ดับเบิลหลังจากที่เราทำความสะอาดนะครับ ก็ด้านหลังจะเป็นเจ้าตัวสเกลนะฮะ นี่เท่ๆ ปลาของเราปลาสเกลของเรา ก็วันนี้ main หลักจะเป็นดับเบิลนะฮะก็ ไม่ได้จะโชว์อะไรฮะก็ ให้มาดูภาพสวยๆกันแล้วกันเนาะก็จากนี้เดี๋ยวโอ้ยตรงนี้แยกได้ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาชมภาพสวยๆของเจ้า Kamen Rider Double กับสเกลกันนะฮะ
スカル、サイクロン、ジョーカー。スカル。サイクロン、ジョーカー。
โอเคครับท่านผู้ชมฮะก็จบไปแล้วนะครับกับการชมภาพสวยๆของเจ้าตัวสเกล แล้วก็ตัวดับเบิลนะครับผม ก็ เดี๋ยวอธิบายก่อนถามว่าทำไมตัวสเกลถึงจัดท่าแบบนี้นะเพราะว่าไอตัวสเกลอ่ะตอนใช้ท่าไม่ตายนะฮะตัวกะโหลกเขาตรงเนี้ยก็จะเปิดออกมาแล้วก็ตัวเขาก็จะเตะ หัวกะโหลกไปชนศัตรูแล้วศัตรูก็จะระเบิดตายตุ้มตามนะครับ โอเค ต่อไปฮะตัว Double นะฮะตัว Double ตัวนี้จะไม่เหมือนตัว จะไม่เหมือนตัว Fix Light Standard ที่เขาจะให้ ตัวเนี้ย มันจะแบ่งครึ่งกันได้ฮะอันนี้จะเป็น fix เลยว่าจะแบ่งครึ่งไม่ได้นะฮะแล้วก็ ตัวนี้ที่ผมทำขาอย่างเงี้ยเพราะว่าจะให้ดูเหมือน Rider Kick เพราะว่าถ้าทำขาคู่แล้วมันจะดู ตลกอ่ะดูมันไม่เหมือน Rider Kick อะฮะก็เลยทำแบบนี้ให้มันมีขาข้างนึงแบบเป็นจะงอยจะงอยหน่อยนะครับ ภาพอาจจะมืดหน่อยนะมืดไหม โอเค ที่จริงแรกๆอ่ะตัว Double อ่ะหายากมากถือว่าผมโชคดีนะที่ผมได้ตัว Double มาถึงจะเป็นมือสองก็เหอะตอนได้มาคือตัว Double อ่ะเขาหักแต่ว่าด้วยบุญบารมีที่บันไดชอบรีของทำให้มีอะไรเป็นตัว สเกล ทำให้พอมีเขาบ้างเขาเป็นสีดำก็จับพ่นเป็นสีเงินก็โอเคแล้วเนาะ ตัวผ้าคลุมก็โอเค ผ้าคลุมตัวเนี้ย ที่จริงสลับได้นะตัวนี้จะยาวกว่าแต่ว่าผมใช้ตัว2อันนะฮะก็ที่จริงมันยังมีอีกตัวหนึ่งที่ผมต้องการก็คือตัว Excel คือภาพมาปิ้ง เห็นไหมฮะก็ถ้ามี Excel ก็จะดูครบมากกว่านี้ฮะจะได้ดูครบๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาแล้วก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะฮะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับตัวอะไรเรามาลุ้นกันนะฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ